สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูเจ้าตัวครอบเลนส์ของ Insta360 กันนะครับ นี่เลย ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยครับ ถ้าไปซื้อก็ราคาอยู่ที่ 200 กว่าบาทเองครับ แต่ผมว่าควรมีไว้นะ อึ๊บ นี่ครับ ก็คือเดี๋ยวผมเอาตัวนี้มา นี่ฮะ ก็คือเป็นครอบเลน เป็นซิลิโคนครับ กันรอยแหละ ฮึบ อย่างน้อยก็กันรอยอ่ะ ดีกว่าเลนเป็นรอย แต่ผมมีไอตัวครอบ เลนนี้อีกชั้นหนึ่งอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาแบบนี้ก็ได้ แต่ผมแนะนำนะ ผมแนะนำไอมีตัวครอบเลนในอีกทีหนึ่ง จะโอเคกว่า เพราะว่าถ้าตัวนี้เป็นรอยแล้วก็คือลำบากเราอีก ผมจะลองแกะดู นี่เลย ใหม่อิงอิงเลยครับ นี่ฮะ ซิลิโคน 200 กว่าบาท ผมว่าน่าซื้อนะ ราคาไม่แรงด้วย แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะไปแกะของอีกชิ้นมาด้วยให้เพื่อนๆดู